สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูความคืบหน้าของสัญญาที่ 4-6 นะครับ โดยสัญญาที่ 4-6 เนี่ย จะยาวตั้งแต่ตัวสถานี สระบุรีไปนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับผม ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ แต่ว่าโครงการนี้เขาจะเรียกว่า โครงการรถไฟความเร็วสูงสัญญาที่ 4-6 นะครับ ช่วงพระแก้วถึงสระบุรีอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าระยะทางในการก่อสร้างมันก็เกินไปกว่านั้นอยู่ครับ เลยป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางไปอีกนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับความคืบหน้าช่วงออกจากตัวสถานีสระบุรีมานะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับผมสภาพพื้นที่ตรงนี้ก็ยังจะว่างเปล่าอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวสักหน่อยเส้นทางก็จะเปลี่ยนข้างแล้วครับ ไปอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วครับหลังจากนี้ เนี่ยครับพอออกมาตรงนอกเมืองตอนนี้ก็จะย้ายฝั่งมาอยู่ ซ้ายมือแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มมีการเข้าพื้นที่ทำงานเสาเข็มแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ทยอย ลงงานเสาเข็มกันอยู่นะครับ มีการเข้ามาทำทางบริการแล้วก็เจาะเสาเข็มนะครับสำหรับพื้นที่ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับท่าน นี่ครับนี่ก็จะเป็นช่วงความคืบหน้าแรกๆนะครับ หลังจากที่เดินทางออกมาจากตัวสถานีสระบุรีนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ สถานีบ้านป๊อกแป๊กนะครับ ช่วงก่อนข้ามสะพานหมายเลข362ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้อยู่นะครับ หลังจากนี้ก็ สภาพก็จะเป็นดังที่เห็นนะครับ พอข้ามสะพานหมายเลข362มาแล้วตอนนี้ช่วงแรกๆก็ยังจะไม่มีความคืบหน้านะครับ จะมีช่วงที่จะถึงตรงวัดถนนเหล็กนะครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่าวัดถนนเหล็กนะครับ ตรงนั้นก็จะมีการ ทำเสาเข็มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังขุดหลุมนะครับ เป็นหลุมรูปทรงสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะ ทำฐาน footing ต่อไปนะครับ ตรงนั้นก็จะค่อนข้างมีความคืบหน้าเทียบเท่ากับบริเวณแถวๆบ้านภาชีเลยนะครับ เนี่ยครับวัดถนนเหล็กก็จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงบริเวณนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการขุดหลุมแล้วครับเห็นไหมครับ แล้วก็กำลังจะทำฐาน footing แล้วครับเห็นไหมครับ มีการวางเหล็กไปแล้วนะครับหนึ่งหลุมแล้วครับเห็นไหมครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้ก็ทำได้ประมาณ5หลุมแล้วนะครับ ตรงวัดถนนเหล็กเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความคืบหน้าอยู่พอสมควรนะครับ ช่วงก่อนจะถึงสถานีบ้านป๊อกแป๊กเนี่ยครับจะมีการทำงานเสาเข็มอยู่ประมาณ 2-3 จุดด้วยกันนะครับ ก็คือจุดแรกก็คือจุดที่เพิ่งจะออกมา เมื่อกี้นะครับ แล้วก็จุดที่2ก็วัดถนนเหล็กนะครับ จุดที่3ก็คือเป็นตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีบ้านป๊อกแป๊กแล้วครับทุกท่าน แล้วก็สัญลักษณ์ที่จะเป็นการว่าเราจะถึงบ้านป๊อกแป๊กก็คือมันจะมีอาคารที่พักนะครับของพนักงานรถไฟนะครับ3หลังด้วยกันตรงนี้ครับผมเนี่ยครับ ก็การันตีว่าเราถึงสถานีบ้านป๊อกแป๊กนะครับ อันนี้ก็คือรถจะไม่จอดนะครับรถอันนี้เป็นรถเร็วนะครับ ก็จะผ่านสถานีบ้านป๊อกแป๊กไปเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ช่วงเลยจากป๊อกแป๊กไปนะครับ ก็คือจะมีความคืบหน้าอีกทีก็คืออยู่ตรงบริเวณต้นจามจุรีข้างหน้าที่เรากำลังมองเห็นตรงนู้นเลยครับ ตรงนั้นก็เริ่มจะมีการเข้าพื้นที่แบบจริงจังเลยนะครับ แต่ว่าตรงบริเวณเริ่มออกจากบ้านป๊อกแป๊กไปตอนนี้ก็มีสภาพตามที่เห็นนะครับ เนี่ยครับพอมาถึง ตรงต้นจามจุรีตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีการเข้าพื้นที่มาทำงานแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการทำทางบริการไว้นะครับ แล้วก็ กำลังนำอุปกรณ์หรือนำรถเข้ามาทำงานเสาเข็มอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สภาพตอนนี้ก็จะมีสภาพเละๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือจะมีงานเสาเข็มอยู่ประมาณกลางๆช่วงเลยครับ แต่ว่าก็มีการมาทำทางบริการไว้จนถึง เกือบจะถึงนู่นเลยครับ สถานีหนองสีดาเลยครับทุกท่าน ช่วงการทำงานเสาเข็มของช่วงบ้านปอกแป๊กมาถึงหนองสีดานะครับ ก็จะมีการเข้าพื้นที่ทำเสาเข็มด้วยกันอยู่ ทั้งหมด 2 จุดนะครับ โดยจุดแรกก็จะเป็นจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง บ้านปอกแป๊กมาถึงหนองสีดานะครับ ส่วนจุดที่ 2 ก็ จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เกือบจะถึงหนองสีดาแล้วประมาณอีกกิโลหนึ่งนะครับ ก็มีการเจาะด้วยกันอยู่ 2 ช่วงนะครับ โดยช่วงแรกนะครับ เรากำลังก็จะเดินทางไปถึงอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับช่วงแรกก็ มีการทำงานเสาเข็มอยู่ประมาณตรงนี้ครับผมเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการงานอยู่นะครับเห็นไหมครับ สภาพก็จะมีพื้นที่เละๆประมาณนี้แหละครับผม ซึ่งตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลังทยอย ทำงานเสาเข็มอยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ภายในสิ้นปีก็น่าจะเห็นความคืบหน้าพวกฐาน footing อะไรขึ้นมานะครับสำหรับช่วงนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกของการทำงานเสาเข็มนะครับ ในช่วง ระหว่างบ้านปอกแป๊กมาถึงบ้านหนองสีดานะครับผม แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึงหนองสีดานะครับ ก็จะมีการทำงานเสาเข็มอีกช่วงหนึ่งนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะเว้นว่างกันไปเกือบประมาณ เกือบถึงกิโลเลยครับนั่นนะครับ ตรงอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการทำงานเสาเข็มนะครับ ก็จะสังเกตเห็นเครนอยู่ไกลๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ตรงจุดนั้นก็กำลังทำงานเสาเข็มอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีรถอยู่ไม่หลายคันนะครับสำหรับ ช่วงบริเวณตรงนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ จุดนี้ก็ทำงานเสาเข็มกันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีอยู่2จุดด้วยกันนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับเหลืออีกประมาณสัก กิโลนึงนะครับ ก็จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีหนองสีดาแล้วครับทุกท่าน หลังจากนี้รถไฟก็จะเริ่มเข้าโค้งนะครับ เข้าที่ตัวสถานีหนองสีดาเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เส้นทางก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับ ไปอยู่ฝั่งขวามือแล้วครับ ทุกท่าน เนี่ยครับ โดยรถไฟความเร็วสูงก็จะยกข้ามมาแล้วก็เปลี่ยนฝั่งมานะครับ ความคืบหน้านะครับ ช่วงออกจากหนองสีดาตอนนี้ก็ มีการทำทางบริการแล้วก็กำลังดำเนินการงานเสาเข็มอยู่นะครับเนี่ยครับเท่าที่ท่านสังเกตเห็นตอนนี้ก็กำลังทยอยทำเสาเข็มอยู่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ มีรถอุปกรณ์เข้ามาอยู่หลายคันพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการทำงานเสาเข็มประมาณนี้นะครับทุกท่าน แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นทางบริการที่เขาทำไว้นะครับ แต่ว่าก็ ยังดำเนินการไปไม่ถึงนะครับ จากหนองสีดาไปแล้วก็จะเดินทางไปที่ตัวสถานีหนองแซงนะครับ โดยแต่ก่อนนะครับช่วงของหนองแซงก็เขาว่าจะทำเป็นทางระดับดินนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือน มีการร้องเรียนนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงกันเลยนะครับ ก็เลย ทำให้จุดนี้นะครับ ยังเว้นว่างไว้อยู่นะครับ ความคืบหน้าก็เลย ถึงแค่ตรง หนองสีดาตรงนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ผมจะทำการกรอยาวแล้วนะครับ เพราะว่า มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเขายังไม่ได้ข้อตกลงกันว่าจะยังทำเป็นทางระดับดินหรือว่าทางยกระดับในอนาคตนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกรอบนึงนะครับ ถ้ายังไงมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังนะครับ ก็จะสังเกตว่าตรงบริเวณนี้ก็จะยัง เขียวอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการเข้ามาเคลียร์หน้าดินนะครับ โดยแต่ก่อนก็คือว่าจะทำเป็นทางระดับดินนั่นแหละครับจำนวน7กิโลเมตรนะครับ ก็คือจากหนองสีดายาวไปถึงนู่นเลยครับ เกือบไปถึงหนองกลวยเลยครับทุกท่านก็เป็นระยะทาง7กิโลนะครับ ตั้งใจว่าทำเป็นทางระดับดินนะครับ แต่ว่าพอดีมีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้โครงการก็เลยต้อง ชะลอตัวไปก่อนนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ทำให้ผู้รับเหมาเขาก็ยังไปทำจุดอื่นก่อนนะครับ รอให้ได้ข้อตกลงกันก่อน ก็ถึงจะ กลับมาสร้างที่จุดนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางเข้าที่ตัวสถานีหนองแซงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางออกจากสถานีหนองแซงไปแล้วนะครับทุกท่าน หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ตัวสถานีหนองกรวยนะครับ ก่อนที่จะถึงหนองกรวยก็จะมีจุดที่ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ ก็ตามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า ตามแต่ก่อนเขาก็คือมันเป็นทางระดับดินประมาณ7กิโลเมตรด้วยกันนะครับ แต่ว่าก็พอมีการร้องขอนะครับให้ทบทวนนะครับ ก็เลยทำให้โครงการตรงนี้ก็ต้องชะลอตัวก่อนนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ก็ยังมีสภาพตามที่เห็นนะครับ ก็จะทำการกอยาวนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาของทุกท่านในการดูนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงตรงช่วงที่จะเดินทางเข้าหนองกลวยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับทุกท่าน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับซึ่งตรงนั้นผมก็จะใช้ความเร็วเป็น ความเร็วปกตินะครับ ทุกท่านก็จะได้ดูได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงหนองกลวยแล้วครับเนี่ยครับ สำหรับพื้นที่ ก่อนที่จะถึงหนองกลวยตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการมาทำทางบริการหรือเทหินกรวดแต่ยังไงนะครับ มีแค่การมาเคลียร์หน้าดินไว้เฉยๆนะครับสำหรับ พื้นที่ตรงบริเวณสถานีหนองกรวยนะครับ ตอนนี้ออกจากหนองกรวยไปแล้วนะครับ ทุกท่าน ก็จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ตรงชุมทางบ้านภาชีเนี่ยจะมีการดำเนินการค่อนข้างเยอะนะครับมีการทำงานเสาเข็มทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มีบางส่วนก็เสร็จไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเสาเข็มเสร็จแล้วกำลังขุดหลุมเตรียมที่จะ ทำ ฐาน footing ต่อไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นตรงบริเวณข้างหน้าหลังจากนี้อีกไม่นานนะครับทุกท่าน เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าแล้วกันนะครับ โอเคก่อนอื่นเราก็ข้ามคลองระพีพัฒน์ก่อนนะครับตรงนี้ นะครับข้ามไปแล้วก็พอข้ามคลองระพีพัฒน์มาเนี่ยแหละครับหลังจากนี้ก็จะเริ่ม มีความคืบหน้านะครับ ก็คือผู้รับเหมาตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเข้าพื้นที่อยู่นะครับ จุดบริเวณข้างหน้านะครับตรงนั้นก็ ตอนนี้เสาเข็มเสร็จแล้วนะครับกำลังดำเนินการจะทำ footing นะครับแล้วก็มีการนำ บล็อกหล่อเสามาเตรียมวางรอด้วยนะครับเห็นไหมครับสีส้มๆตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับเราจะมองเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่ามันมีขุด ทำ footing เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวในอนาคตนะครับน่าจะ มีการทำ footing ให้เสร็จแล้วก็เตรียมหล่อเสานะครับเท่าที่สังเกตตอนนี้เขาก็ มีการนำบล็อกมารอเรียบร้อยแล้วครับในอนาคตก็น่าจะมีการดำเนินการหล่อเสาขึ้นแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงบ้านภาชีเนี่ย ทางผู้รับเหมาเองจะมีการดำเนินการค่อนข้างเยอะนะครับทุกท่าน ก็คือมีอุปกรณ์ขุดเจาะเยอะสุดแล้วครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก็คือเห็นเป็นระยะระยะไปเลยนะครับเนี่ยครับ ช่วงบ้านภาชีก็จะมี การดำเนินการอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ ตามภาพที่ทุกท่านเห็นเลยครับทุกท่านเนี่ยครับเขากำลังลุยเข้าพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลยครับไม่ว่าจะเป็น ฝั่งที่เดินทางเข้าบ้านภาชีแล้วก็จะเดินทางออกจากบ้านภาชีไปที่สถานีพระแก้วเลยครับ เนี่ยครับตามสภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับทุกท่านเพราะว่ารถไฟไม่ได้วิ่งอยู่ในราง สุดท้ายตรงนั้นนะครับก็เลยจะเห็นภาพค่อนข้างไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือผู้รับเหมาเองมีการเข้าพื้นที่ ช่วงบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะครับ ความคืบหน้าของช่วงบริเวณตอนนี้ก็คืออยู่ในงานเสาเข็มนั่นแหละครับยังไม่ได้มีอะไรเกินคืบหน้าไปเกินกว่านั้นนะครับ จะมีความคืบหน้ามากสุดก็คือช่วงออกจากบ้านภาชีไปนะครับตรงนั้นก็ อันนั้นก็คือมีงานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับไปประมาณ 5-6 หลุมด้วยกันนะครับแล้วก็เตรียมทำฐาน footing ในอนาคตนะครับในอีกไม่ช้าก็เราก็เตรียมจะเห็น เสามีขนาดความสูงขึ้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีชุมทางบ้านภาชีเลยครับ สถานีชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีที่สำคัญมากนะครับเป็นสถานีใหญ่ แล้วก็เป็นชุมทางของรถไฟทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ ก็คือทั้งภาคเหนือแล้วก็อีสานเหนืออีสานใต้ต้องมาผ่านจุดนี้หมดนะครับทุกท่านเนี่ยครับ จะสังเกตเห็นว่ามีชานชาลาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ตรงนู้นเลยครับเห็นไหมครับ ก็อยู่ตรงประมาณถังสี น้ำเงินกับขาวนะครับที่มีรถอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มกำลังดำเนินการอยู่นู่นนะครับ อยู่หลังรถไฟเก่าๆตรงนั้นนะครับ ข้างๆกับรถขนน้ำมันที่ท่านมองเห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็ ช่วงภายในตัวสถานีตอนนี้ก็มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำงานเสาเข็มแล้วนะครับทุกท่านเท่าที่ผมสังเกตนะ ก็คือบ้านภาชีเนี่ยลุยกันแบบ หนักหน่วงจริงๆครับผมคือเข้าพื้นที่กันแบบ เต็ม steam มากเลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางออกจากชุมทางบ้านภาชีแล้วครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวพอจะถึงตัว สะพานถนนหมายเลข33นะครับก็จะ เห็นเส้นทางการก่อสร้างของรถไฟความเร็วสูงได้ชัดกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ไกลนะครับมันอยู่ ประมาณช่วงต้นจามจุรีนู่นนะครับมันก็เลยทำให้เรายังมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพอใกล้ ตัวสะพานหมายเลขถนน หมายเลข33นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ทุกท่านดูอีกรอบนึงนะครับว่าตอนนี้มันมีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ช่วงที่อยู่ในตัวสถานีชุมทางบ้านภาชีตอนนี้ก็ มีแค่งานเคลียร์หน้าดินแล้วก็มีงานเสาเข็มเข้ามาประมาณนั้นแหละครับ ส่วนช่วงที่เรามองไม่เห็นอยู่ไกลตอนนี้ก็คือเขา กำลัง เคลียร์หน้าดินไว้แล้วนะครับก็คือเคลียร์หน้าดินบอกอาณาเขตไว้แล้วครับกันเนี่ยครับตอนนี้เดี๋ยวรถไฟก็จะ เข้าไปอีกรางหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมองเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับทุกท่าน โอเคนะครับตอนนี้ออกจากบ้านภาชีไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาดูความคืบหน้านะครับ ตามจริงนะครับความคืบหน้าช่วงบริเวณนี้ตอนนี้เขาก็มีการนำรถ ไถดินนะครับมาไถดินออกนะครับเพื่อทำเป็นอาณาเขตของ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงไว้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันบังกับต้นหญ้านะครับทุกท่าน เลยทำให้ทุกท่านมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าลงมาเดินในพื้นที่ก็จะ สังเกตเห็นอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ทำเป็นร่องใหญ่มากนักนะครับก็คือทำไว้แค่เป็นอาณาบริเวณว่าอ๋อบริเวณตรงนี้ในอนาคตก็จะมีการก่อสร้างจุดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับตอนนี้กองหินบริเวณนี้ก็เริ่มมีการมาเคลียร์แล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ เริ่มนำรถอุปกรณ์เขาเสาเข็มเข้ามาแล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้ ช่วงบริเวณนี้เดี๋ยวผู้รับเหมากำลังจะดำเนินการต่อไปนะครับเห็นไหมครับ ก็ ตอนนี้เอานำอุปกรณ์มาวางแล้วครับแล้วก็ในอีกไม่ช้าก็จะเริ่มดำเนินการ ขุดเจาะเสาเข็มนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วเห็นไหมครับแต่ว่ามันโดนฝนตกใส่ก็จะมีสภาพประมาณนี้ครับเละๆ สะพานที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นสะพานถนนหมายเลข33นะครับ เดี๋ยวพอเลยสะพานถนนตรงนี้ไปนะครับก็จะเริ่มเห็นความคืบหน้าได้ชัดกว่านี้นะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆที่ออกมาทางนี้ก็คือยังไม่ได้เจาะมาถึงตรงสะพานหมายเลข33นะครับ ก็จะห่างจากตัวสะพานหมายเลข33ไปประมาณเกือบๆ1กิโลนะครับถึงจะเริ่มเห็นความคืบหน้านะครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงบริเวณนี้ก็คือ อันนี้เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือ ขุดหลุมบอกนะครับสี่เหลี่ยมเตรียมทำฐาน footing นะครับแต่ว่าฝนตกมาใส่น้ำก็เลยท่วมก่อนนะครับเลยมีสภาพ ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ โอ้ยเสียดายนะครับรถไฟบังก่อนนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเขาทำไว้ได้หลายหลุมนะครับ แต่ว่าตอนนี้โดนน้ำท่วมก่อนนะครับก็เลยมีสภาพแบบนี้เลยครับทุกท่าน อันนี้คือสภาพพื้นที่นะครับก่อนที่จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีพระแก้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็โดนน้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะครับ ตามจริงผู้รับเหมาเข้ามาทำงานเสาเข็มแล้วนะครับช่วงบริเวณนี้นะครับ เข้าใจว่าน้ำมันท่วมสูงเขาก็เลย หยุดชะลอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอน้ำมันลดเขาก็น่าจะเข้ามาในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับคือสภาพพื้นที่ก่อนเดินทางเข้าที่สถานีพระแก้วนะครับมีรถแบ็คโฮนะครับมาเคลียร์พื้นที่ ให้อยู่นะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวถ้าน้ำลดก็คงผู้รับเหมาก็คงเข้ามาทำงานต่อแล้วครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีพระแก้วนะครับ แต่ว่าก็คือสัญญาตัวนี้ยังไม่ได้สิ้นสุดที่พระแก้วเลยครับก็คือจะไปถึงนู่นเลยครับ ป้ายอยู่รถบ้านดอนกลางนะครับแล้วก็เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ที่ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือยาวไปอีกประมาณ400เมตรนะครับแต่ว่า พอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปขานั้นไว้นะครับก็เลยทำให้คลิปผมสิ้นสุดที่ตรง บ้านดอนกลางอยู่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะออกจาก ตัวสถานีพระแก้วมาแล้วนะครับตอนช่วงที่ออกมาจากพระแก้วตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่เหมือนเดิมนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือคลองพระแก้วนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับก็โดย หลังจากนี้พอข้ามมาคลองพระแก้วนะครับ ตามจริงตอนเดือนที่แล้วนะครับผมเห็นรถอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มมา ตรงนี้นะครับแล้วก็ พอมาเดือนนี้ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไปบ้างแล้วนะ ก็ช่วงนี้นะครับเท่าที่มีความคืบหน้าก็จะมีการมาเคลียร์หน้าดินไว้นะครับแล้วก็การทำทางบริการนะครับผมก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแล้วก็มีแบ็คโฮนะครับเข้ามาเคลียร์พื้นที่เข้ามาขุด ตำแหน่งต่างๆไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับก็จะมีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตอนนี้ฝนตกมาหญ้าก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการนำตัว หินกรวดนะครับ ลงมาโรยไว้นะครับสำหรับเป็นเส้นทางให้รถอุปกรณ์ทำงานเข้ามาในพื้นที่ได้อยู่นะครับ ก็เท่าที่สังเกตก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับสำหรับช่วง เลยจากคลองพระแก้วมานะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ ยัง มีความคืบหน้าไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่เราผ่านไปเมื่อกี้ก็คือ รถแบ็คโฮนะครับ เข้ามาเคลียร์พื้นที่สำหรับ ในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้รับเหมาเข้ามา ทำการก่อสร้างได้สะดวกนะครับ ก็อย่างว่านะครับทำงานในช่วงหน้าฝนมันก็จะทำยากหน่อยนะครับทุกท่าน จริงๆตรงบริเวณข้างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามองทะลุผ่าน ต้นไม้ตรงบริเวณนี้ไปก็จะเห็นทางบริการอยู่นะครับเห็นไหมครับ ที่เป็น สีดำๆตรงนั้นนะครับ ที่เรามองทะลุไปอยู่นะครับ เนี่ยแหละครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณ นี้นะครับ ทุกคนก็ยังไม่มีอะไรเยอะนะครับ โอเคนะครับสำหรับผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชม คลิปของผมมาโดยตลอดนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ